นี่ยก ยก ยกเลย ยกเลย มันจะเฮ็ดบ้านหยังกู มาควายอ่ะ โอ้โห นี่ไง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วก็ 20 โอ้ เจ็บมือดิ แม่งบักห่าขัวหนูมึงเอ้ย ตบเล็บกู ข่อยมีที่พิธา นี่ จะเอามันออกมาเด้อเนาะ นี่ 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 ฝากไว้นำแน่ อย่าเสียงดัง มันจะได้ยิน แล้วเขาจะไปดังไว้ทางนั้น มันจะเฮ็ดจังกูเนี่ย นี่ สวัสดีครับ มันอยู่ในนั้นวะ มันจะมาหรือเปล่าวะเนี่ย นี่ เข้าไปเลยครับ นี่ นี่ ไม่ได้แล้ว เฮ้ย คนมาจากไสวะ เลิกเสียงมันก็ได้ มันจะไปไส โอ้โห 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 เออ มันลงข้องกลม นี่ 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 ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว เฮ้ย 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 โอ้โห อีหยังนั่นแหละ มึงตีหัวกูหาโพมึงแตกนี่ นี่ ย่างมันหำเอาไว้ต่อมึงเอ้ย นี่ นี่ เขาจะปลอดระเบิด นี่ จุดไว้หน้าบ้านมัน หนีแล้วเจ้อ นี่ นี่ โอ้โห มันจะคิดว่ากูกากเหลือเกินไป นี่ เอาระเบิดมันจะใส่ของมึง ของมึงนั่นแหละ ของมึงเลยแหละ นี่ วางไว้ตามหน้าบ้านนะ ของมึง นี่ ของมึง ของกู เฮ้ย หมวก มานี่ ของมึง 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 นี่ เอามาดิ เอ้ย เอามาดิ ของมึง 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 เฮ้ย มาอยู่ตรงนี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม เออ นี่แรงกว่านี้นะกระเจ้า นี่เขาว่าเลย ไม่ใช่ไปสาย นี่ยัดไม่ บ่ได้เจอ บ่จะเจอ นี่เพอเจออาจารย์เบียร์นี่เนี่ย โอ้ ไผวะเนี่ย นี่มีวะ เกาะไว้ครับ เออ ดึง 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 โอ้ เออ เออ คิดว่าหนูมันจะแข็งแรงวะนี่ นี่ อึ้ง ดึง เออ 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 หนูมันแข็งแรงเหลือเกินเนี่ย เอาไว้ ไว้ ไว้ เออ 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 โอ้โห จะไปถึงรูตูดกูเลย ดึงออกมา เออ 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 มันจะออกมาบอดดื้อ ตี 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 หามันก่อนนี่เด้อ นี่ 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 ฮะ หมวกไผวะ นี่ นี่ เอามาดิ หมวกกู มึงจะตีกูหาพ่อมึงดิ นี่ เอา ขอโทษจ้า เออ นี่ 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 อ่านว่าหยัง CAT แคทแมว ถูกต้องแล้วแก เปิดบาซูก้านี่ไปใส่ เฮ้ย นี่คนต่างเลย มึงจะไปใส่ ตี ตี ไปใส่ ฮะ จะมาบังตีมวยเนาะ จะซื้อแล้ว ไผก็ได้ใส่กูแดง ใส่กูแดง ใส่กูแดง เออ จะตีตูด